วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพี่ครับ
เราจะไปลงที่เดลีก่อนครับพี่ปูครับ
หนึ่งคืนที่เดลีครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าชีวิตที่เดลีเป็นยังไง
ถูกต้อง เป็นยังไง ไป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 ครับ
พวกเราเดินทางพร้อมเครื่องบินที่ชื่อว่าสุธรรมา นี่คือความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เธอทำทุกอย่างเพื่อความสวยของตัวเอง
ค่ะ ไม่ปฏิเสธ เรื่องสวยยอมรับแหมหลักฐานก็เห็นอยู่
เห็นไหมครับหลังจากที่เราเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศครับก็เดินทางเข้าสุวรรณภูมิครับ เราเปิดช้าไปไหมเราไม่รู้แต่เรารู้ว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทย จำนวนมากแล้วครับตอนนี้ เราก็มีความพร้อมแล้วครับที่จะออกเดินทางพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ อายุไม่เกี่ยว ยังเด็กอยู่ นี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
เอาขอมีสามห้าหรือสิบ
มีความสุขเนาะคือเราอยากใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขใช่ไหมครับป้า
ยังเหลืออีกเหลืออีกนาน ให้มันรู้มั่ง
เหลือเยอะก็มีเยอะ
มี
นี่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมจอยทริปด้วยกันกับ ไกด์กรรม อย่าลืมนะครับหน้าในประเทศไทยเนี่ยน้ำหนักเราจะได้ ยี่สิบเค ครับแต่ถ้าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยที่อยู่นอกประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ ยี่สิบเค นะครับไม่ได้ ยี่สิบ กิโลจะได้แค่
สิบห้ากิโลครับ
สิบห้า กิโล
เป็น standard ของการบินภายในของแต่ละประเทศครับพี่ปู
ครับผม จากนั้น พวกเราก็เดินแบบสบายๆ ขึ้นเครื่อง การบินไทยครับก็จะมีพนักงานต้อนรับ ที่อยู่บน เครื่องครับ ก็ ก็จะมี น้องๆคอยไว้บริการที่เป็น ground service กับพี่ๆที่ร่วมเดินทางด้วยกันครับ
อีกแล้วครับกับพี่ปูคนเบิกทาง นะเส้นทาง
ก็คือแนะนำนะครับเวลาคุณขึ้นเครื่องแนะนำนะครับเวลาคุณขึ้นเครื่องบินหรือว่าเดินทางต่างประเทศเนี่ย แต่งตัวที่สบายสบายที่สุดครับโดยเฉพาะรองเท้าครับก็เอาง่ายๆไปแบบนี้แหละครับ
ง่ายๆตามสไตล์คนเบิกทาง
อืม สวัสดีครับ อ๋อครับ ก็มาเจอพี่พนักงานบนเครื่อง ก็บอกว่าหยุดห้ามถ่าย และคำพูดที่ออกมาห้ามถ่ายมีมารยาทด้วยนะคะ ผมก็ตอบเข้าไปว่าครับ จากนั้น ผมก็ไม่ถ่าย แล้วเธอก็พูดว่ารู้จักสิทธิผู้อื่นบ้างนะคะ คำพูดส่งท้าย ถ้าเป็นผมจะบอกว่าขอโทษนะคะ งดถ่ายภาพผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ คำพูดนี้จะน่าฟังมากกว่ารู้สิทธิผู้อื่นบ้างนะคะ ห้ามถ่ายภาพบนเครื่องบินที่เห็นผู้โดยสารท่านอื่นบนสายการบินนะครับ นี่คืออาหารบนเครื่องบินครับ
อันแรกนี่เป็นตัวเลขก่อนครับ
แล
อันแรกเป็นตัวเลขก่อน
้ว
อ่า อันแรกเป็นตัวเลขก่อน
เราก็จะเตรียม
มันเป็นไอ ดี แปดห้าแปดเจ็ดห้าสามสามนะครับ เป็นตัวเลขก่อน เสร็จแล้วก็จะมาเป็น
พอได้โยเกิร์ตพอได้
รสชาติเป็นไงฮะ
เอ่อ ใกล้เคียงใกล้เคียงที่กับที่เคยกินแต่มันไม่เหมือนเป๊ะอะ
อ๋อ
ใกล้เคียงใกล้เคียงค่ะ
ครับ วันนี้คืออะไรครับคุณคำจันทร์
วันเกิดของพี่อุ๋ยครับ
เหรอ
ใช่ วันเกิดของลูกค้าเรา
อืม อ๋อลูกค้า
Happy birthday to you Happy birthday
Day to you ใครเอ่ยอ่ะ
Happy birthday
Day Happy birthday Happy birthday to you
Happy เอาไม่ใช่เหรอ Happy birthday
เอาใครเนี่ย Day to you Happy birthday to you
Happy
Birthday Happy birthday
birthday Happy birthday to you เอาอ่ะลุงชวนกับป้าติ๋วพี่ใหญ่พี่ใหญ่ขออนุญาตป้าติ๋วป้าติ๋วขออนุญาตอวยพรให้พี่อุ๋ยหน่อยครับ Happy birthday to you อ้าวรีบเป่าแล้วเค้กเป็นเกิดเขา
Birthday
เอาไว้ไหม อ้าว อันนี้
พอมาถึงครับไกด์กัมทำอะไรครับ
ผมกำลังระเบิดเตียงครับ
อันนี้คือมาถึงแล้วใช่ไหม
มาถึงแล้วครับ
ไม่หลับไม่นอนใช่ไหมครับต้อง
ไม่หลับไม่นอน
take care ลูกค้า
ต้องให้แคร์ลูกค้าปูเตียงให้ลูกค้าให้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะดูดีกว่าลูกค้านอนหลับแล้วค่อยกลับห้อง
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับนี่คือการบริการของเรา
โอ้โห
ครับเดี๋ยวจะพัดให้ด้วยครับถ้าแอร์ไม่เย็น
เออ อ่า
นอนให้ดีนะจ๊ะ
ตอนนี้แอร์มันไม่เย็นจริงๆนะต้องถอดเสื้อเลยนะตอนเนี้ย
เย้ โอ้ยชีวิต
โอ้โหเซ็กซี่มากเลยนะ ดูเดี๋ยว <laughs> เออเฮ้ยเพิ่งเห็นนั่นน่ะ อุ้ยเราไม่บอกว่าข้างในนั้นคือใคร ใช่ไหม
ถูกต้องครับเป็นความลับ
โอเค เอาจัดเตียงต่อไป
เออ
จัดเตียงให้ลูกค้าใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ
โห เอาเอาเอาอันนี้คือความสนุกหลังจากเบื้องหลังการเดินทาง
โอ้ย
ต้องปูเตียงครับ
ต้องปูเตียงนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้จากเตียงที่มันเป็นเตียง
เตียงคู่ไม่เตียงใหญ่
อ่าเราก็
ทำมาเป็นเตียงเล็กสองเตียงเป็น twin
อืม
จาก double เป็น twin
อ่า
แต่ในขณะที่นอนก็ระวังตกร่องนะครับ
<laughs> เราก็จะได้
สามเตียง
ครับผมนี่คือเตียงของทีมงานนะครับ
อ่า
ทำกันเด้อสนะโอ้ผู้ใดซักให้นะ
จ้ะ โอ้เจ้าผู้ได้ซักเลยครับเยอะแท้
เออปูเตียงเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผมปูเตียงเรียบร้อยแล้วอืมคุณไม่รู้สิว่าห้องน้ำเราเป็นยังไง
อาบน้ำก่อนนะ
อืม เมื่อกี้พี่กิตไม่รู้
ฮะ โอ้ไม่เห็นดิ
เออ
ว้า
ว้าย
เห็นเลยว่ะ
โอ้ย คุณน่ะ อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ